สวัสดีครับ พี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับนะฮะวันนี้มาพบกับพี่หนุ่มที่รถยนต์มือสอง ดีออโต้ ยูสคาร์ นะครับผมจากที่นะครับพี่หนุ่มไม่ได้มารีวิวรถนะครับหลาย ๆ คลิปเลยนะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับวันนี้พี่หนุ่มก็มีรถสวย ๆ นะครับมาให้เพื่อน ๆ เนี่ยชม หนึ่ง คันนะครับผมเป็น Subcompact SUV นั่นเองหรือว่าเป็น SUV ที่มีพื้นฐานมาจากรถเก๋งนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่หนุ่มมี Honda นะครับ HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับตัวท็อปเลยนะครับเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับผมปี สองพันสิบหก นะครับสีดำคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคันนี้มีดีอะไรนะครับเราถึงต้องใช้ HRV นะครับผมนะฮะรุ่นนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับผมก็เป็น gen แรกนะครับของของ HRV นะครับผมตัวนี้มีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับผมก็จะมีรุ่น S นะครับรุ่น E นะครับแล้วก็รุ่น E Limited แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นท็อปสุด Sunroof เลยนะครับ อี แอล นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมา Minor Change ปี สองพันสิบแปด ซึ่งจะเหลือรุ่นย่อยแค่ สาม รุ่นนะครับก็คือ E อี แอล นะครับผมแล้วก็ E Limited สาม รุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้คันที่พี่หนุ่มจะรีวิวให้ดูเนี่ยปี สองพันสิบหก นะฮะคันนี้รถลำดับเดียวนะครับปีผลิต สองพันสิบหก แล้วก็จดปี สองพันสิบหก เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นท็อปเนี่ยนะครับเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับ HRV นะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับพี่หนุ่มต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยเป็น SUV เนาะเป็น Subcompact ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด พละกำลังเนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับโคมไฟรุ่นนี้นะครับเขาให้เป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็มีตัวนี้เลย Daytime Running Light นะครับเวลาเราวิ่งกลางวันเนี่ยก็มีไฟตัวนี้ให้นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้สำหรับ SUV ตัวนี้นะครับนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยกระจังก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับรุ่นปี Minor Change แต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นสีสีดำอยู่นะครับเป็นสีดำ Gloss Black อยู่นะครับตรงนี้ก็กระจังด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น ที ที ห้า ชั้นนะฮะเลยเรามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับตัวนี้กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสีเดียวกันเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่ล้อแม็กเลยนะครับผมล้อแม็กนะครับของ HRV เนี่ยตัวนี้เป็นล้อแม็ก standard จากโรงงานนะครับเป็นล้อนะครับ diamond cut ด้านหน้านะครับเป็นสี two-tone นะครับดำกับเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแม็กเดิมเลยนะครับสิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้เราได้ยางนะครับเป็นของโยโกฮาม่ามานะครับผมปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ดอกเนี่ยเหลือๆเลยนะครับใช้ได้อีกนานเลยตรงนี้นะฮะเลื่อนมาด้านข้างนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับเขาใส่ซันรูฟมาให้ด้วยนะครับผมมี moonroof กับซันรูฟนะครับตัวนี้นะฮะสวยงามเลยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันข้างในอีกทีหนึ่งเนาะด้านข้างประตูนะครับมือจับประตูเนี่ยรุ่นนี้นะครับเขาให้เป็นโครเมียมมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless มาให้นะครับกุญแจนะครับเป็น Smart Keyless นะครับแล้วก็เวลาเราเปิดรถปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับมีกุญแจอยู่ด้านในแบบนี้เลยเนาะนะครับผม เวลาเราเปิดรถหรือว่าล็อกรถเนี่ยก็คือเราสามารถใช้มือจับตรงนี้นะครับนะฮะเวลาล็อกนะครับล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็สามารถล็อกรถได้เลยนะครับเลื่อนมาด้านหลังนะครับตรงนี้ที่พี่หนุ่มชอบเลยนะครับสำหรับ Subcompact คันนี้ก็คือเขาซ่อนมือจับประตูจากที่อยู่ตรงนี้เนาะเข้ามาเก็บไว้ตรงนี้ให้นะครับทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมดูแบบว่าเอ้ย ไม่ต้องมีมือจับประตูนะครับดูแบบว่าสวยๆเลยนะครับแล้วก็ไม่บังเส้นรถตรงนี้ด้วยนะครับด้านหลังของตัวรถเนี่ยรถตัวนี้ก็เป็นห้าประตูอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับเป็นแฮชแบ็กเนาะด้านหลังเนี่ยไฟหลังนะครับเป็นเส้น tube ตรงนี้นะครับสองเส้นเวลาวิ่งกลางคืนเนี่ยจะเห็นชัดมากนะครับตัวนี้สวยมากนะครับแล้วก็ด้านล่างแถวที่สามเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ เสาอากาศตัวนี้เป็น shark fin นะครับเป็นครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเสาอากาศตัวนี้นะครับรถคันนี้พี่หนุ่มจะบอกว่าเป็นรถลำดับเดียวนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นรถบริษัทนะครับไม่ได้เป็นรถประมูลอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นรถบ้านเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเป็น พยาบาลนะครับใช้ลำดับเดียวเลยแกดูแลรักษารถดีมากนะครับผมสีเนี่ยพี่หนุ่มบอกก่อนว่าตอนพี่หนุ่มได้รถมาเนี่ยเป็นรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับพี่หนุ่มก็มาจัดการเคลียร์สีให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้สีเต็มทั้งคันครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยสีสวยมากนะครับผมเลื่อนมานะครับตรงนี้นะครับก็นี่ครับปุ่ม Smart Entry เหมือนกันนะครับผมนะฮะฮะประมาณนี้เลยนะครับ HRV เนี่ยก็เป็นรถที่ Subcompact ก็จริงนะครับเป็นอยู่ใน B segment แต่ว่าพื้นที่ใช้งานด้านในเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนั่งสบายมากนะครับเบาะด้านในกว้างขวางมากนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูด้านในกันว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างออปชันที่เขาให้มานะครับโอเคครับไปครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับพี่หนุ่มจะพามาดูด้านในของตัวรถนะครับผมว่า HRV นะครับคันนี้นะครับเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างโอ้โหพี่หนุ่มบอกก่อนนะครับตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ อี แอล นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วนะครับทุกคนนะฮะไฟฟ้าตัวนี้ปรับแปดทิศทางนะครับโอ้โหดีมากเลยครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับด้านบนเนี่ยตัวรถเนี่ยเวลาขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยถึงจะเป็น subcompact หรือว่า SUV ที่มีพื้นฐานมาจากรถเก๋งเนี่ยแต่ก็ยังนั่งสบายนะครับเพราะว่าเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายแล้วก็รู้สึกว่าข้างในเนี่ยกว้างมากนะครับผมนะฮะตัวนี้เกียร์เนี่ยเขาให้เป็น paddle shift มาด้วยนะครับตัวนี้นะฮะสามารถ shift เกียร์ได้ก็คือสามารถขับในโหมดเกียร์ manual ได้ก็คือสนุกมากนะครับทำให้การขับขี่นี่แบบอรรถรสมากขึ้นนะครับผมส่วนที่พวงมาลัยนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบมัลติมีเดียนะครับควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะเครื่องเสียงกันอีกทีนึงส่วนด้านขวาตรงนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับผมก็คือเราสามารถ ขับรถโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งได้นั่นเองนะครับผมจะมี cruise มาให้นะครับผมนะฮะตรงนี้จะเป็นรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับของ HRV คันนี้เขาจะให้ระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วยนะครับก็สามารถดูหนังได้นะครับผมฟังเพลงได้นะครับผมนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับแอร์ของ HRV เนี่ยตัวนี้นะครับเขาให้มาเป็นระบบดิจิตอลเลยนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับเราสามารถที่จะปรับอุณหภูมินะครับพัดลมแอร์นะครับเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้เองนะครับผมฟังก์ชันของเสียงนะครับที่พี่หนุ่มบอกก็คือมีระบบ media นะครับก็มีระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับผมนะครับวิทยุนะครับบลูทูธนะครับ ยู เอส บี หรือว่าจะเป็น iPod นะครับก็คือมาให้ครบเลย เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีนะครับผมนะฮะส่วนช่องเสียบก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยโอเคนี่เลยครับผมช่องเสียบนะฮะโอเคนะครับเลื่อนลงมาตรงกลางนะครับ HRV เนี่ยตัวนี้นะครับมีที่กั้นระหว่างผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทำให้การนั่งเนี่ยรู้สึกค่อนข้างแบบเป็นส่วนตัวนะนะครับในความรู้สึกผมนะครับเพราะว่ารถทั่วไปเนี่ยบางรุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีคอนโซลกลางตรงนี้นะครับแต่ว่า HRV เนี่ยตัวนี้เขาให้คอนโซลกลางมาซึ่งค่อนข้างนั่งแล้วรู้สึกแบบว่าเออแบ่งเป็น segment ซึ่งแบบนั่งแล้วรู้สึกเป็นส่วนตัวมากเลยนะครับผมแล้วก็มีเท้าแขนมาให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นหนังทั้งหมดเลยเนาะตำแหน่งเกียร์นะครับก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็ใช้งานง่ายครับเพราะว่ามันถนัดมากเพราะว่าเรานั่งอยู่ตำแหน่งที่สูงอยู่แล้วเราจับตรงนี้ก็ง่ายเลยนะครับถัดลงมานะครับตรงนี้ก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับหรือว่า Electronic Parking นะครับตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับก็สะดวกกับการใช้งานเนาะเพียงปลายนิ้วสัมผัสเหมือนกันนะครับสามารถล็อกเบรกมือนะครับแล้วก็ปลดเบรกมือได้นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษของ HRV นะครับตัวนี้เขาให้ระบบเบรกโฮมาด้วยนะครับอ่าเบรกโฮตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับเบรกโฮก็คือตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับเดินหน้าหรือว่าเราไม่ต้องปลดตำแหน่งเกียร์นะครับขณะรถติดหรือว่าเราจอดได้นะครับโดยการที่เราเนี่ยใส่เบรกโฮไว้อ่ะรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับส่วนตัวนี้อย่างที่ผมบอกเบาะก็เป็นหนังนะครับแล้วก็ตรงข้างเนี่ยเจาะรูมานิดนึงนะครับแผงคอนโซลเดชบอร์ดเป็น เป็นหนัง piano black มาให้นะครับไฟอ่านหนังสือตัวนี้เป็น แอล อี ดี มาให้ละนะครับแล้วที่สำคัญเลยที่พี่หนุ่มบอกนะครับรุ่นท็อปนะครับนี่เลยครับอ่าเราต้องมีตัวนี้นะครับหลังคา Sunroof นะครับผมนี่ฮะ อ่าพี่หนุ่มเปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้เจ๋งมากเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็คือโล่งๆเลยเวลาเราไปเที่ยวนะครับทะเล ไปเที่ยวภูเขาอากาศดีๆนะครับเรามีน้องมีอะไรเนี่ย ทะลุไปด้านบนได้นะครับหรือว่าเราจะเปิดเฉพาะตัวที่มันเป็นผ้านะครับตัว moonroof เนี่ยตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าผมเรียก moonroof แล้วกันเพราะว่ามันจะเปิดตัวนี้มันเปิดเนี่ยเฉพาะผ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ เวลากลางคืนนะครับเรารับแสงได้นะครับกลางวันอย่าไปเปิดครับบ้านเราอากาศร้อนมากนะครับผมกลางคืนเราเปิดรับแสงได้เวลาเราขับรถกลางคืนก็ มีมองเห็นทัศนวิสัยข้างนอกโล่งๆได้นะครับผมฮะตัว start เนี่ยอย่างที่หนุ่มบอกก็คือเป็นปุ่ม start ละเป็น engine start มาให้เรียบร้อยนะครับนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเนาะเล็กๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับไปดูกันนะครับโอเค โอเคครับ พี่หนุ่มพามาดูด้านหลังกันเนาะด้านหลังเนี่ยของ HRV เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ผมมีเท้าแขนกลางมาให้ตรงนี้นี่ฮะสวยมากเบาะเนี่ยแทบจะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ด้านหลังดูฮะลูกค้านะฮะลูกค้าทุกคนดูเลยว่าเบาะเนี่ยสวยมากนะครับเบาะยังเนียนๆอยู่เลยเนาะแล้วก็ที่พี่หนุ่มชอบเลย คือเบาะตรงนี้มันสามารถพับแบบนี้ได้นะครับ ทุกคน นี่ฮะเก้าสิบองศาพับลงมาได้เลยนะครับ ผมนี่เลยฮะ นี่เลย เวลาเราจะใส่ของเยอะๆนะครับ ทุกคนพับลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณว่าเอ้ย ตรงนี้มันพับแบบนี้มันใส่ของได้แต่แนวราบ ถ้าเกิดผมจะใส่ของที่มันสูงๆทำไง ลูกค้าครับ ตัวนี้เขาตอบโจทย์มาแบบนี้เลย ฟึบล็อกเลยครับ อ่า นี่ครับ กระถางต้นไม้ครับ หรือว่าอะไรแล้วแต่ที่สูงๆเนี่ยสามารถใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ตั้งขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้คือที่เก็บของแนวสูงเนาะนะครับ บางคนเนี่ยใช้รถก็ไม่รู้ว่า HRV มันพับแบบนี้ได้ ตัวนี้เขาล็อกให้เลยนะครับ ถ้าเราเอาขาลงแบบนี้ปุ๊บก็ลงได้เลยนะครับ อ่า นี่ฮะ นี่คือประโยชน์ใช้สอยของ HRV ที่มีมาให้ผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับ เรื่องการพับเบาะเนาะนะครับผม อ่าเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่เลยครับประตูหลัง อ่า นี่โอเค อย่างที่พี่บอกตัวนี้ก็คือมันเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมนะฮะพื้นที่ใช้งานด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างครับ ขึ้นไปนั่งไปนอนตรงนี้ได้สบาย แล้วอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือตัวนี้เบาะมันพับได้นะครับ แบบนี้เลย เก้าสิบ องศา ฟึบฮะเป็นไงครับทุกคนกว้างมากๆครับ อยากจะบอกว่ามันเป็นรถ subcompact ที่แบบพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประโยชน์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับมันกว้างมากเลยนะครับรถนะครับของเราเนี่ยรับประกันตัวถังเนี่ยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับสำหรับ รถที่บริษัทของเราที่ดีออโต้ยูทคาร์นะครับตัวถังรับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันซื้อคืนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีตำหนิอะไรบ้างนะครับแต่พี่หนุ่มอยากให้ดูเนาะว่าโครงสร้างของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับผมโอเค โอเคครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพามาดูตำหนิของรถกันนะครับว่าโครงสร้างรถที่ดีออโต้ยูสคาร์เนี่ยสวยทุกคันจริงหรือเปล่าเนาะมาดูกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มจากประตูหน้าขวาเลยนะครับอันนี้เราแกะให้ดูกันแบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่ฮะเราให้ดูนะครับตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คด้านในเลยนะครับนี่ฮะเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับถ้ารถเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คพวกนี้ต้องเรียงสวยๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีการแตกอะไรทั้งสิ้นเนาะอันนี้เป็นสีจากโรงงานเนาะเป็นสีที่เขาพ่นแล้วก็ทีนี้มันเว้นช่องไว้นะครับผมหูจับประตูต้องไม่ถอดเนาะตรงนี้ต้องเดิมนะครับผมนะมาดูอ่ะหลังซ้ายนะครับนี่เลย อ่านี่เลยครับ ถอดให้ดูเลย เราจะได้เห็นโครงสร้างกันนะครับชัดๆไปเลยนะครับเรียงแถวสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฮะเดี๋ยวน้องเต้ถ่ายให้ดูเนาะนี่เลยครับผมอ่าสวยมากนะครับตัวนี้ก็คือถือว่าโครงสร้างเดิมเรามาดูประตูหลังกันนะครับผมปึ๊บนี่ครับประตูหลังเราดูอะไรครับเรามาดูนี่ครับร่องน้ำฝนตรงนี้นะครับเม็ดต้องเดินแถวสวยๆแบบนี้เลย นะครับเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะฮะตัวนี้นะครับพี่หนุ่มเนี่ยอ่านี้แจ้งลูกค้านิดนึงพี่หนุ่มมีเก็บสีประตูด้านหลังมาให้นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยนะครับตอนพี่หนุ่มซื้อมาเนี่ยพี่หนุ่มก็มีถอดน็อตให้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าประตูบานหลังเนี่ยมันเป็นรอยแบบขีดข่วนนะครับพี่หนุ่มก็เก็บสีให้เพราะว่าของเรานะครับดีออโต้ยุทธคานี่มีระบบห้องอบสีระบบ ทู เค ให้เลยนะครับสีอย่างดีเลยนะครับผมนะฮะมาตรฐานเลยนะครับผมอ่ะเครื่องมืออะไรนะครับต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับนะฮะต้องมีให้ครบเนาะตัวถอดล้อนะครับโอเค ยางอะไหล่ของรุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นยางเล็กแล้วนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่แล้วก็น้ำหนักนะครับผมอันนี้เรามาดูหลังซ้ายกัน นี่ฮะของ Honda ดูไม่ยากครับลูกค้านะครับ ทุกคนดูเลยนี่ฮะตำแหน่งเม็ดอาร์คพวกนี้จะต้องเดิมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะมี mark ตรงนี้มาให้นะครับ mark นี้นะครับถ้ารถเนี่ยตัวถังมันไม่เดิมเนี่ยตัวนี้ mark มันจะไม่กลมเลย แต่นี้ mark เดิมครับกลมสนิทเลยนะครับผมเหลืออีกหนึ่งที่นะครับก็คือหน้าซ้ายนะครับผมอ่า อันนี้ให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ไกลๆหรือว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆเข้ามาดูตัวรถจริงได้นะครับ แต่ว่าอยู่ไกลๆเนี่ยพี่หนุ่มก็อยากให้ดูรีวิวเนี่ยอยากให้เห็นตัวถังที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าซื้อรถจากเราไปเนี่ยได้ตัวรถเนี่ยที่เดิมแน่นอนนะครับแล้วมีอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะที่พี่หนุ่มจะให้ดูนะครับก็คือด้านหน้าเลยนะครับเป็นตำแหน่งสำคัญเลยนะครับของรถนั่นเองนะครับผมว่ารถเนี่ยเคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า ไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน เดี๋ยวพี่หนุ่มจะบอกอะไรระหว่างที่หนุ่มไลฟ์รีวิวรถอยู่นะครับมีลูกค้าแอบมาซื้อรถนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเข้าไปดูลูกค้าเนาะโอเคครับอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่พี่หนุ่มจะบอกนะครับก็คือนะครับจุดที่เราจะไม่ดูไม่ได้เลยนั่นคือห้องเครื่องนั่นเองนะครับผมตัวนี้อย่างพี่หนุ่มบอกเครื่องยนต์นะครับใช้เป็นเครื่องนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ iVTEC นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้เนี่ยใน Civic ด้วยนะครับ Civic เนี่ยก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับพี่หนุ่มบอกเลยว่าพละกำลังที่ให้มาเนี่ยกับรถ Subcompact เนี่ยพอเลยครับเหลือเฟือนะครับอัตราการเร่งดีมากนะครับผมคล่องตัวมากนะครับตัวถังนะครับพี่หนุ่มให้ดูนี่เลยอ่ะ ฝากระโปรงนะครับตัวนี้อ่ะน็อตนี้ครับเดิมครับผมไม่มีไขเลยนะครับผมฮะไม่มีไขแสดงว่าฝากระโปรงเราไม่เคยถอดเนาะตำแหน่งนะครับ mark ต่างๆนะครับกิ๊บต่างๆ ต้องไม่มีรอยถอดนะครับเลื่อนมาด้านหน้านะครับลูกค้าจะเห็นกิ๊บพวกนี้จะต้องเดิมเนาะน็อตพวกนี้นะครับจะต้องไม่ถอดนะครับถือว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่เดิมแล้วก็สมบูรณ์เนาะนี่เลยครับตำแหน่งไฟนะครับต้องไม่มีการขันแสดงว่าไฟเนี่ยไม่เคยแตกไม่เคยร้าวมาเนาะนี่ครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่ไขเนาะนะครับนะฮะตำแหน่ง mark ต่างๆนะครับของระบบ เอ บี เอส เนี่ยครับ mark สายต้องไม่มีถอด เอ บี เอส ต้องไม่เสียนะครับผมนะฮะตำแหน่ง mark เครื่องต่างๆนะครับต้องอยู่นะครับผมส่วนรายละเอียดการทำความสะอาดนะครับการบิวปรับสภาพเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มจะดูให้อีกทีนึงเนาะนะครับสำหรับ HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ อี แอล นะครับรุ่นท็อปนะครับสรุปวันนี้พี่หนุ่มก็รีวิวให้ดูรอบๆกันไปแล้วรวมถึงฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้กันนะครับว่าเดือนนี้พี่หนุ่มมีโปรโมชั่นอะไรมาให้เพื่อนๆกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับสำหรับ Honda HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับคันนี้นะครับผมพี่หนุ่มมีราคาโปรโมชั่นให้มาให้นะครับผมสำหรับปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับวันนี้นะครับพี่หนุ่มตั้งราคาโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับเป็นราคาที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ภายในเดือนนี้นะครับกรกฎาคมเนาะนะครับพี่หนุ่มมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มาจองรถแล้วก็รับรถภายในเดือนนะครับพี่หนุ่มมีส่วนลดเงินสดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็แถมฟรีประกันภัยให้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะครับไม่ต้องดาวน์นะครับฟรีดาวน์ได้แล้วแถมนะครับจัดไฟแนนซ์เหลือเงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับลูกค้าอยากเหลือเงินกลับบ้านมาจัดได้นะเดี๋ยวพี่หนุ่มดูให้นะครับผมคันนี้ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจรถ SUV นะครับคันนี้ อยากให้ลองมาดูนะครับพี่หนุ่มบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถสวยรถเดิมนะครับผมแล้วก็ได้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับผมนะฮะรถมือเดียวออกป้ายแดงมาเลยนะครับสนใจนะครับของเราเนี่ยเข้ามาดูได้ที่นะครับบริษัทนะครับ ดี Auto Used Car นะครับอุบลราชธานีนะครับอยู่ติดกับศูนย์ของ Nissan อุบลราชธานีเลยนะครับผมนะฮะหรือว่าจะเข้าไปดูในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook เพจนะครับ ไลน์ Official นะครับนะครับของ D Auto Used Car นะครับรถยนต์มือสองนั่นเองนะครับผมฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มมีเวลานะครับก็อยากมารีวิวรถสวยๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะครับผมวันนี้ยังไงพี่หนุ่มก็ฝากนะครับ HRV คันนี้ด้วยนะครับนะฮะลองเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไปนะครับเดือนนี้ฝนตกนะครับพี่หนุ่มมีร่มให้นะครับร่มกอล์ฟคันใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆนะครับลองเข้ามาดูกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ